สวนสมเงินสวัสดีนะครับ สวัสดีในเช้าวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นครพนมหนึ่ง ที่ผมตั้งใจไว้ว่าปีนี้จะทำให้เขาติดดอกให้ได้ ทำได้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะความเอื้อเฟื้อจากภูมิอากาศนะครับ ที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนกุมภาเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ลิ้นจี่ที่สวนติดดอกนะครับ ตอนนี้ดอกกำลังบานแล้วนะครับ ดอกกำลังบานสวยเลยนะครับแปลกใจผมแปลกใจอยู่นิดนึงทำไมไม่มีผึ้งมีแมลงมาตอมดอกของเขาเลยนะครับ มาช่วยผสมเกสรเลย อันนี้ก็คือต้นแรกที่เริ่มแทงช่อดอกนะครับ ตอนนี้เขาได้บานแล้วนะครับ ดอกเขาได้บานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะอย่างน้อยๆก็น่าจะติดสักลูกสองลูกให้ได้ชิม อย่างที่ตั้งใจไว้นะฮะ ขอไม่ขอเยอะนะครับ ขอแค่ให้ได้ชิมซะก่อนปีนี้ครับ นี่ก็คือที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ตอนทำคลิปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ว่ามีความตั้งใจว่าจะทำให้เขาติดดอกให้ได้ก็คือ ผมตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งกระโดงที่มันพุ่งสูงขึ้นไปตรงนี้ผมตัดทิ้งเลยครับ แล้วก็กิ่งที่มันไม่สมบูรณ์ผมก็ลิดออกครับ ตัดออกแต่งกิ่งให้เขาเหลือกิ่งน้อยที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยบำรุงต้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาให้ปุ๋ยสะสมตาดอกอะไรพวกนั้นนะครับ ฉีดฮอร์โมนสะสมตาดอกอะไรพวกนั้น ปรากฏว่าปีนี้ติดดอก มีดอกให้ดูนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าบางสวนนะครับ บางสวนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ก็พูดเป็นทำนองเดียวกันว่าปีนี้ลิ้นจี่ติดดอกเยอะนะครับ ซึ่งผมมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับ ที่ส่งผลให้เขาติดดอกนะครับ อันนี้ต้นแรกที่ที่แทงช่อดอกก็เริ่มบานแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ทยอยมาเหมือนกันนะครับ ทยอย บานเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ไม่ไม่พร้อมกันไม่เป็นชุดเดียวกันทั้งชุดนะครับไม่พร้อมกันทั้งชุด เขาก็จะทยอย แทงช่อดอกนะครับ อันนี้ก็ยังรออยู่ นะครับส่วนต้นที่ได้น้ำ จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับต้นที่ไม่ได้งดน้ำคืองดน้ำนะฮะแต่เพียงแต่ว่าท่อมันรั่วมันซึม เขาก็จะได้รับน้ำสม่ำเสมอ จากการที่ท่อมันแตกมันซึม ก็กลายเป็นใบแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ อันนี้ใบเริ่มแก่แล้วนะครับ เริ่มแข็งเริ่มเข้มไปแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ ก็จะเป็นใบซะส่วนใหญ่นะครับต้นที่ ได้รับน้ำนะครับอันนี้ก็ได้ความรู้มาอีกหนึ่งอย่างแล้วนะครับสำหรับการ ทำให้ลิ้นจี่ ติดดอก ติดใบ ถ้าอยากให้เป็นใบก็ให้น้ำนะครับ จะเป็นประมาณนี้กล้องทำไมมัวไม่รู้ ครับ ต้นเนี้ยนะครับ เขาได้รับน้ำ ในช่วงที่ผม ให้น้ำต้นมะยงชิดนะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นใบสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนยางพาราของเราก็ยังกรีดอยู่นะครับถึงแม้ว่า ใบยางพาราจะร่วงแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ กำลังแทงช่อช่อดอกนะครับ สังเกตเห็นว่าเขาไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้ต้นนี้ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นใบ นะครับเป็นดอกแต่ดอกช่อดอกสั้นก้านดอกสั้นนิดเดียว ครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ติดดอกแล้วจะติดผลหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ